สบายดี สบายดีเด้อพี่น้อง ออกมาหาเก็บจะนางแกงหน่อไม้เด้อ มาบรรยากาศทุ่งนา มากับโกโก้ มาหาเก็บยานาง บ่ได้ไปตลาด ฮะ มันก็ได้ยานางน้อยเดียวหนึ่ง มันสิมีบ่แถวป่านี่ แต่เก่ากับป่านี่แหละมี หนองอันนี้มีหอยได้หนองนี่นะ หอยขี้กระต่าย หอยจูบ หนองอันนี้ หนองปลาไหล เลาะหายานาง แต่เก่ายานางเครือยานางอันน่ะหลายหลายเด้อแถวนี้ คือบ่เห็นมีวะ ไม่ใช่ได้ยานางแกงหน่อไม้บาดนี้ บ่มีรถไปซื้อ รถก็อยู่เฮือนนางอ้น ตะกี้นะ แม่มอนขุดน้ำสางได้นี่แหละ เมือใส่มาอาบ มาอาบน้ำอยู่นี่ พอทะบนแล้วขุดตะกี้ หมดบ้านมาตักน้ำในนี่แหละ ขุดบ่เลิกดอกประมาณ 2 เมตร น้ำเต็มสาง ตะกี้เนาะ แต่ข้าบ่มีไฟผอกไฟผ้าแต่ด้นน่ะนะ เอาหล่อมาสุกเอาอยู่นี่แหละ อาบก็มาอาบอยู่นี่ แต่เด็กๆ คันบ่มาแต่เช้าก็บ่ทันเขา เขาตักหมด น้ำอยู่ในนี่นะ ตะกี้แต่ก่อนเนาะ บรรยากาศทุ่งนา เอ้ย เขาก็งามอยู่เนาะ แม่มอนบ่ได้ออกมาแต่โดนเลย ผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้นี่นานี่ คนอื่นเฮ็ด แล้วบ่มีผู้เฮ็ดแล้ว แล้วเฒ่าลูกหลานกะไปทำงานบ่อนอื่น ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบรรยากาศ บ้านแม่มอน แต่แม่มอนบ่ได้ยาหนองยานางอิหยังเลยนี่ สิได้ออกไปผากทางพุ้นอีกแล้ว ทางนี่บ่มียานางเลยนี่ สิได้กลับเมือไปผากทางพุ้น แต่เก่ามีบ่อึดเลยยานางแถวนี่ นี่บ่มี บ่เห็น ได้จักกำหนึ่งก็ยาดอก เลาะทุ่งนายามแลง เลาะทุ่งนายามแลง นั่นก็คอกหมู ทางพุ้นก็ฟาร์มหมู เลี้ยงหมูทางนั้น ทางนี้ก็สวนป่าสด สวนหัวหน้าไฟฟ้าชนบท ตัวกว้างๆ นี่ก็ได้ ไปโกโก้ เมือ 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 ไป เมือ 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 มา มา โกโก้ อะ ไปเด้อ ไปเด้อ เมือป้าเด้อ เห็นยานางแล้วบัดนี้ ย่างออกมาทางสิเมือ เห็นยานางแล้ว ยานางผม กี่หลายจะได้แถวนี่ เดี๋ยวกำหนึ่งก็พอดอก หน่อไม้บ่หลายๆ ปานใด กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บ่ได้ไปตลาดแล้วก็ยาก เฒ่าตาถำเอารถนางอ้นเมือวิละกับเมียเพิ่น ก็เลยเอารถแม่เมือ ไปส่งนางลุงไปโรงเรียน แม่ก็เลยบ่มีรถขี่ไปตลาดตะลี่เลย เออ พี่เด็กตัวนี้ หาเล็มมาบ่ละใบสองใบนั่นนี่ละ มันก็ได้ซ้ำนี้ นางผมเขียว หน่อยหนึ่งมันก็เขียว ยานางผมนะ บ่คือยานางเครือยานางเครือนี่ มันบ่เขียว มันเหลือง ว่าแต่บ่ <laughs> เก็บเอาบ่ละใบสองใบ <laughs> หาเล็มเอาแถวนี้ มันมีอยู่แถวนี้ นี่ โอ้ย เจ้านี่มาหกซื่อๆ แล้วโกโก้เอ้ย มันก็ไปใส่กับไปน้ำแลนน้ำก้น สิหมดละ หมดกับพ่อแหละ ไปเมือ เมือโกโก้ไป พอ เอาอีก เอาอีก เห็นต้นนี้อีกแล้ว นี่ เห็นแล้ว เฮ้ย โอ้ย แต่ใบน้อยๆ อึดแท้ๆ จะนางก็ได้ เฮ้ย เมื่อยพี่น้อง ย่างมานี่ก็เมื่อย โอ้ น้ำหนองสระ หนองสระรวมบ้าน เตาถ่านนางจ้อย <laughs> เตาถ่านนางจ้อยเด้อนี่เด้อ สองเตา เฮ้ย เมื่อย เมื่อย เมื่อยวันก็เมื่อย ย่างไกลเติบลงทุ่งนา
เราไปหายานางบ่
ไปน้อยเดียว ยานางกันเด้อ ยานางผม แกงสะพักขะแยง ไม่ใช่ โอ้ย ขอหน่อยเพิ่นอนามัยเด้อพี่น้อง ลกหญ้าพันคู ไม่ใช่ก็ได้ขอยปิดเอาเบิดแล้วนะฮะ
โอ้ย มาเบิ่งก่อน
ถอนหญ้า อนามัยหลังบ้าน
สบายดีพี่น้อง
ไม่ใช่ยานางเจ้านะ
เอ๊ะ มันอุ้มยานางเลย
เออ
แม่นบ่
เออ อ้า มะกรูดนี่หล่นหมดเลยเนาะนี่
เขาว่าจะนั่ง
เออ ยานางมีผุมเดียวนี่แหละ นี่ข่อยอันนี้แหละเอามาปลูกอันนี้นะ พอแล้วบัดนี้ ไปซื้อไปสั่งบ่มีรถไป ผู้ไปหน้าปลาไหลผู้ ไปหาเก็บยานางเขาความมาอึดอยู่ในหั้นก็ได้ อึดแท้อึดว่า โอ้ย พอแล้ว ไปปากทางสลายอยู่
สำบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงพี่น้อง ฝนกำลังสิตก ฝนยิบๆ อยู่เลยนี่ มืดครึ้มมาครับ มันยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย โกโก้ โกโก้ ปะ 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 มาเด้อ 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 ไปซ้ายอะนะ พอได้ยินเสียงรถไถพี่น้อง รถไถถามหน่อย <laughs> มีมาตัวแม่มานำเพิ่นถาเผาอยู่ โกโก้ มาเด้อ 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 อุ้ย ฝนกำลังโปรยปรายมาพี่น้องเอ้ย ไป อุ้ย ฟ้าเหลื่อม โอเลี้ยงอันนี้ ได้ซื้อใหม่แล้วนี่ <laughs> โกโก้แล้วก็โอเลี้ยงอันนี้เนาะ <laughs> ฟ้ามืดฝนอีกแล้ว อนามัยลกหญ้าให้แม่มอนกระจูดบ่ได้พี่น้องเอ้ย พู้นกองจุดพูนอยู่พู้น ถ้าได้กอง มันบ่แห้งจักเทื่อ ฝนตกอยู่คู่มื้อคู่มื้อ มีมิบมีมิบอยู่ บ่พอสิได้จูด จ๊ะเอ๋ แม่ใหญ่เฮ็ดหยังกินแม่ใหญ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เจ็บๆ อยู่พี่น้องเอ้ย จักซีมพี่ยัง พูด
กินปิ้งซี้น แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไล่
ป๊าด
แกงหน่อไม้สุกแล้วเนี่ย
โอ้ เมียหมดก็ได้หน่อไม้ไล่เนาะหมด
แกงใส่อันนั่น เนื้องัว เอ็นงัว เอ็นงัว เอ็นควาย
แม่เจ้าบ่ได้ซื้ออันเห็ดหูหนูมาใส่นำบ่
บ่
โอ้ย บักอื้อ
ซื้อหยังเขาบ่ได้ไปตลาด บ่มีรถ มันยาก
อ้าว
เขาเลยบ่ได้ไป นางก็ยังไปหาเก็บ เมื่อยสิตาย
ก็ไปเลาะหาเก็บยานางพี่น้องเอ้ย
หาเก็บยานางก็ล้มพลาดเตินพลาดเติน
เอาซีมเลยบัดนี้
แซ่บ โอเค พอ
ก็เดี๋ยวสิซีมอีกซะดอก ไปซะนะ ตักใส่ถ้วย
พอ พอ พอ
หิวข้าวเลยเด้นี่
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
ไปพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกัน ปาดพี่น้อง เรียบร้อย แกงหน่อไม้ไล่แม่ใหญ่มอนพี่น้องเอ้ย อุ้ย อายทวนๆ เป็นตาแซ่บคัก
แซ่บแล้วแกงหน่อไม้ไล่
เอ้า เฮ็ดเพียงอีกแม่มานี่
ปิ้งอันหัวใจอันแม่หมอนเฮ็ดแห้งแล้วพี่น้อง
เบิ่ง ตากแล้ว เอาออกไปตาก ฝนก็ตกมาแล้วก็แล่นไปเก็บ แล้วไปเก็บเพราะว่าฝนเซาแดดมา เอาออกไปตากอีก ฝนมาอีก
ข่อยมาย่างไฟได้นี่มันจังแห้ง
เออ อันนี้ได
เออ มาย่างไฟ
หุบเข้าหุบออกเด้ ฝนใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
ฝนตกมันเลยบ่ได้มีแดดตากนะ
ตกอยู่คุมื้อ
เลยเอามาย่างไฟเอาไป
พอละมั้งแม่ ตัดพี่น้อง เพิ่นปิ้งหลายแท้ๆ เบิ่งเด้อว่ากินสองสามแม่ลูกนี่ แกงหน่อไม้เต็มถ้วย เฮ็ดเอาแต่เรือหมกเรือห่อแม่ยายมอน หากบ่น้อยลุกมากลางคืนก็กินข้าวตอนดึกเนี่ย <laughs> มันอยาก ลางเทื่อเข้าห้องน้ำออกมาบัดคิดอยากกินข้าวอีกพี่น้องเอ้ย เกือบทุกมื้อเลยบ่น้อย 11 12 โมง กินอีกเทื่อนึง
ว่ามาเขา เออ ข้าวเย็นหลาย